มันไม่ใช่มันคือมันล็อกปุ๊บเราต้องมาดูใบอีก เพื่อไม่ให้มันชนโครงเพื่อให้มันหมุนเกี่ยวแต่ตัวหญ้า
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปดูวิธีการประกอบโครงเกี่ยวข้าว สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปดูการประกอบโครงเกี่ยวข้าวเข้ากับเครื่องตัดหญ้ามาฝากกันค่ะ
ทำท่าขันไง นี้ต้องอย่าให้ใบมันขัดกับโครง เพื่อในการเวลาใบหมุนมันจะได้ไม่ชนโครงมันไม่ใช่มันคือมันล็อกปุ๊บเราต้องมาดูใบอีกเพื่อไม่ให้มันชนโครงเพื่อมันหมุนเกี่ยวแต่ตัวหญ้า ถ้าเอียงงี้มันหมุนไม่ได้เห็นป่ะมันติดเห็นไหมมันชนโครงเนี่ย คือมันต้องมาตั้งศูนย์ตรงนี้อีกเพื่อไม่ให้ใบมันชนเนี่ยเห็นป่ะ มันไม่ยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะบางคนไม่เข้าใจ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นคนใช้อะมันจะเข้าใจไปเองแหละ มันไม่ใช่ขันล็อกอย่างเดียวมันต้องดูใบด้วยเพราะโครงอ่ะมันบังคับอยู่ ฉะนั้นเราต้อง ตั้งโครงให้มันได้องศาแล้วหมุนใบดูถ้าใบชนกับโครงเนี่ยก็แปลว่าใช้ไม่ได้ ต้องให้มันไม่ชนเนี่ย เห็นไหมมันจะหมุนโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ชนโครง แต่ถ้าขันแล้วไม่ดูเอียงอย่างเงี้ยไปไม่ได้ละชนโครง มันไม่ยากมันอยู่ที่ความเข้าใจว่า วิธีการใช้มันแบบไหนเพราะคู่มือมันไม่มีมาให้อยู่แล้ว เพราะนี่มันเป็นสินค้า ทำมือ มันไม่ออกแบบจากวิศวกรอันดับหนึ่งของโลกหรอก
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ